ดกมาก พระอาทิตย์ยามเช้าจ้าพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าๆ ที่เดนมาร์กจ้า ก็สิประมาณนี้ อากาศสดชื่นมากพี่น้องจ้า ตอนนี้ 12 องศาจ้า วันนี้ 12 องศาที่เดนมาร์ก อากาศสดชื่นมาก อันนี้ก็จะมีร้านพี่คนไทยนะ อยู่ขวามือ อยู่ฝั่งนี้ นี่ฝั่งนี้เป็นร้านไทยจ้า เป็นร้านกิฟต์ช็อป เป็นร้านขายของทุกอย่างเพิ่นอิมพอร์ตมาจากเมืองไทยจ้า เป็นร้านของพี่ออน พี่ออน บ้านเพิ่นก็อยู่นี่ล่ะ บ้านบ่ไกลกันพี่น้องจ้า คนไทยหลายจ้า โซนนี้คนไทยหลาย คนไทยเยอะมาก บ่มีเวลาไปเล่นนำเพิ่นเลย เอกะยาก บ่มีเวลาไปหาผู้ใดช่วงนี้ ทั้งเฮ็ดงานทั้งเรียนหนังสือเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้จะเป็นทางไปบ้านซัมเมอร์ต่างๆ เนาะจ้ะเนาะ ส่วนมากคนฝั่งเยอรมันจะข้ามมาเที่ยวพักร้อนอยู่นี่เนาะ จะเป็นแบบว่าประเทศเดนมาร์ก โซนนี้จะเป็นคล้ายๆ กับพัทยาเนาะจ้ะ เป็นแบบว่าเป็นริมหาดเล่นน้ำได้อหย่างแบบเนี้ย ก็สิมีบ้าน พวกบ้านแคมปิ้ง พวกต่างๆ เนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามีโอกาสมื้อหน้าเอพามาเดินเที่ยว นี่ก็จะมีแคมปิ้งข้างๆ เนาะ แคมปิ้ง แคมปิ้ง บ่ได้ถ่ายรูปให้เบิ่งเลย เห็นบ่ เขาจะมีป้ายแคมปิ้ง รถแคมปิ้งก็จอดได้จ้ะพี่น้อง เนี่ยเป็นบ้านน้อยๆ เป็นบ้านบังกะโลน้อยๆ ให้เช่าพักร้อนเนาะ นี่ก็มาจ้า รับผู้สาวจ้ะพี่น้อง ผู้สาวสิไปนำ รักอยู่ เนี่ยพี่น้อง ครูพามาทัศนศึกษาเป็นนักเรียน ไม่ได้เข้าหรอก ป้าไม่ให้เข้า
มีเสียง มีเสียง
มีเสียงก็ได้ไม่เป็นไร เนี่ยพี่น้องก็จะมีสระบัว มีสระบัวจ้า นี่เราก็จะออกแล้วจ้ะ เป็นเวลาจะไปทานข้าวแล้ว
ไม่ไปเอาประสาทเลย
เดินไปก็จะเป็นปราสาทพี่น้อง เป็นปราสาทสวยมาก พี่นีเอากุญแจรถไปอะ รถเอเปิดรีโมทไม่ได้นะ ต้องไปแหย่รู นี่พี่น้อง ปราสาทสวยมาก ก็จะมีปราสาท สร้างแต่ปี 1869 จ้ะ ปี 1869 เห็นไหม ไม้เซลฟี่ก็ลืมเอามา ดกมากจ้า ดกมาก ดกจริงๆ พี่น้องจ๋า ดกคักดกแน่ ต้นใหญ่พร้อม ต้นใหญ่มากเบิ่งนั่น ต้นใหญ่มาก มาเที่ยวปาร์คจ้ะพี่น้อง อันนี้คือต้นคาสตันญา หรือว่าต้นเกาลัด เกาลัด เกาลัดที่ว่ากินได้ อันนี้คือกินได้ค่ะ กินได้ กินไม่ได้เดี๋ยวพาไปดูทีหลัง อาจจะเพราะต้นเก่าแก่มาก
เฮ้ย มีคนมาเก็บไปกินแล้วเนี่ย ไหนล่ะ มีคนมาเก็บแล้วเปล่า มันหายอ่ะ
ก็ทั้งกระรอกกระแตเหรอพี่
เฮ้ย มัน
Kan godt spise. ยา คือบักเงาะเลยพี่น้อง คาสตันญา คาสตันญา ไม่รู้ ดกมาก เอ้ย ดกหลายพี่น้อง ดกมาก เบิ่งต้นมัน ต้นมันใหญ่มากพี่น้อง <laughs> ต้นมันใหญ่มาก อันนี้เป็นพันธุ์ที่กินไม่ได้นะ กินไม่ได้นะจ๊ะ
โอ้ยเป็นตาแซ่บว่ะ
ต้นใหญ่มาก เนี่ยพี่น้อง เห็นไหม อันนี้แบบกินไม่ได้นะพี่น้อง ก็จะเป็นน้ำๆแบบนี้จ้ะ เนี่ยกินไม่ได้ อันนี้คือเป็นกินบ่ได้ กินไม่ได้ ไอ้ที่กินได้เขาจะเป็นหนามๆเหมือนบักเงาะ อันนี้คือกินไม่ได้นะพี่น้อง กินไม่ได้แต่เอาไปเล่นได้ เอาไปเล่นได้นะจ๊ะ เบิ่งไว้ เบิ่งไว้ นี่คือต้นมัน นี่คือหน่วยมัน เห็นไหม นี่คือต้นมัน พี่น้อง ต้นมันใหญ่บักคัก ต้นมันสูง
โอ้นี่มันกินยังไม่ได้ใช่ไหม
มันเหมือนกับมันบ่ทันได้แก่อะพี่นี่ บักกอก ใช่ไหมอะ เหมือนบักกอกเลย นั่น
จะเป็นก้านแบบว่าเหมือนตีนตะขาบอย่างเงี้ยสวยเออ
เออนี่ไง
อันนี้มันจะเทไป
อันนี้ก็คือบักแอปเปิลที่อยู่บนกำแพงนะพี่น้อง เห็นไหม พุ่นเทิงกำแพง เห็นไหม อันนี้คืออยู่บนกำแพงเนาะ เห็นไหมพี่น้อง บักเปิ้ลเต็มหน่วยเต็มต้นเลยพี่น้องจ้า เห็นไหม นั่น ดกมาก ขอสักลูกได้ไหมคะ ขอลูกหนึ่ง อุ้ย มีเปิ้ลน้อยด้วยค่ะ สีแดง พี่นี สีแดง
แล้วนี่เอาเสื้อคลุมออกไหม ไม่งั้นรูปแล้วนี่จะมีแต่เสื้อคลุมนะ มันมืดมันมืดมันไม่สดใส โอ้ย
ดกมากพี่น้อง
มันน่าเก็บจังเลย
ดกมาก แต่เขาปลูกติดกำแพงพี่น้องเห็นปะ มันจะเฟียกำแพงไปพี่น้อง ต้นมันจะเฟียกำแพงไปนะคะ ต้นเขาจะเฟียกำแพงไปพี่น้อง เห็นไหมคะ ต้นเขาก็จะเฟียกำแพงไป ต้นเขาก็จะเฟียกำแพงไปประมาณนี้เลยพี่น้อง เนี่ยเหรอสระน้ำอโนดาต
<laughs> ผิดหวังว่า
ผิดหวังหรือเปล่า
เอ้าทำไมน้ำมีแต่อันนี้ตอนนั้นมันเขียวนะ
ก็นั่นไง
น้ำใสแปลว่าดอกจอกมันออกแน่
กาฝาก บนต้นแอปเปิลพี่น้อง แอปเปิลน้อยแซ่บแซ่บส้มส้ม เห็นไหมคะกาฝากสวยมาก
Drzew
Hvad er det?
for
Kender du?
Nej.
Jeg kender heller ikke. Det er mærkeligt.
Er der stadigvæk en blomst?
Nej, det tror jeg ikke. Skal passe på.
โอ้ยมันเหมือนปราสาท ดอกอันเนี้ย ก็ติดให้ มีไม้
อ๋อก็เป็นร้านอาหาร ไม่ใช่บ้านคนเหรอคะ
เป็นวังพี่น้อง วังสวยมาก ก็มีต้นนี้ ต้นนี้ต้นเล็ก ของเราต้นนี้ต้นใหญ่จะพาเข้าไปดู ใหญ่มาก เดี๋ยวพาเข้าไปดูนะจ๊ะ